สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณกำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือกำลังสนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่น คลิปนี้สำคัญมากครับ เพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ 10 พฤติกรรมที่คนญี่ปุ่นไม่ชอบ บางข้อเราอาจจะทำโดยไม่รู้ตัว และอาจทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกไม่ดีได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยครับ พูดเสียงดังในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นบนรถไฟ รถบัส หรือแม้แต่ในลิฟต์ คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับความสงบ การพูดเสียงดังหรือหัวเราะเสียงดัง ถือว่าเป็นการรบกวนคนอื่นครับ 2. คุยโทรศัพท์บนรถไฟ ถึงจะคุยเรื่องสั้นๆ ก็ไม่เหมาะครับ คนญี่ปุ่นนิยมปิดเสียงโทรศัพท์ เมื่ออยู่บนรถไฟหรือแม้กระทั่งรถสาธารณะชนิดต่างๆ ด้วยครับ และใช้การพิมพ์ข้อความแทนการพูดคุยครับ 3. ไม่ต่อคิว ไม่ว่าจะซื้อของ ขึ้นรถไฟ หรือรอลิฟต์ การแซงคิว ถือว่าเสียมารยาทมากในสังคมญี่ปุ่น และอาจสร้างความไม่พอใจให้กับคนญี่ปุ่นได้ครับ 4. มาสาย ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ตรงต่อเวลา การมาสายเท่ากับไม่ให้เกียรติผู้อื่น แม้จะสายแค่ 5 นาที ก็ถือว่าไม่เหมาะสม และที่สำคัญคือ ต้องไปให้ถึงก่อนเวลานัดหมายอย่างน้อย 10 นาทีเสมอ เพื่อแสดงความเคารพครับ 5. ไม่แยกขยะ ญี่ปุ่นมีกฎการแยกขยะที่เข้มงวดมาก และละเอียดมาก โดยหลักๆ แบ่งเป็น 4-5 ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ ขยะเผาได้ ขยะเผาไม่ได้ ขยะรีไซเคิล และขยะขนาดใหญ่ ซึ่งแต่ละท้องที่อาจแยกย่อยมากกว่านี้ และมีวันเก็บขยะเฉพาะของแต่ละประเภทที่ต้องทิ้งให้ถูกวันและเวลา ถ้าแยกผิดอาจโดนเตือนหรือสร้างความลำบากให้คนอื่นครับ 6. เดินกินอาหาร ในญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับมารยาทในการรับประทานอาหาร การเดินกินอาหารบนถนนถือว่าไม่สุภาพ ควรนั่งรับประทานให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเดินต่อครับ 7. ไม่พูด ขอบคุณ หรือขอโทษ คำว่าขอบคุณ และคำว่าขอโทษ เป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวัน ถือเป็นหัวใจสำคัญที่สื่อถึงความรู้สึกของคนญี่ปุ่น ถ้าเราไม่พูดเลย อาจถูกมองว่าไม่มีมารยาทได้ครับ 8. ใส่รองเท้าเข้าไปในบ้าน รวมถึงบางร้านอาหาร โรงเรียน หรือเรียวกัง ต้องถอดรองเท้าเสมอ และใส่รองเท้าแตะที่เตรียมไว้ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำคัญที่เน้นความสะอาดและสุขอนามัยครับ 9. แสดงอารมณ์แรงในที่สาธารณะ การแสดงออกทางอารมณ์ เช่น ตะโกน เถียง หรือแสดงความโกรธ คนญี่ปุ่นนิยมควบคุมอารมณ์ และเกรงใจคนรอบข้าง การแสดงมารยาทที่ดี เป็นการแสดงออกว่า คุณเคารพพื้นที่ส่วนรวม และไม่ทำให้ผู้อื่นต้องรู้สึกไม่สบายใจ หรือรบกวนความสงบของผู้อื่นครับ 10. ไม่เคารพกฎจราจร เช่น ข้ามถนนตอนสัญญาณไฟแดง ต่อให้ไม่มีรถ คนญี่ปุ่นก็จะรอไฟเขียว ประเทศญี่ปุ่นบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด และมีค่าปรับสูง และอาจถูกดำเนินคดีได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 พฤติกรรมที่คนญี่ปุ่นไม่ชอบ ถ้าเราเข้าใจและหลีกเลี่ยงได้ การเที่ยวหรือใช้ชีวิตในญี่ปุ่น ก็จะสนุกและราบรื่นมากขึ้น แล้วคุณล่ะครับ เคยเผลอทำข้อไหนโดยไม่รู้ตัวไหม คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ